ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู ก็มาพบพบกันอีกเป็นประจำประจำนะครับกับคนรักอิสระ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมา คุยกันถึงเรื่องสภาวะ ราคาหมูในอนาคตนะครับ เราจะมองจาก หลังจากออกพรรษา ไปถึงปีใหม่ว่ามีแนวโน้มจะเป็น ไปในทิศทางใดนะครับ ซึ่งก็ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่ามันเป็นการมองในมุมของ ส่วนตัวของผม เท่าที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงหมูมานะครับ ส่วนเหตุผล ที่ราคาหมูมันจะขึ้นจะลงมันก็มีหลายประเด็นนะครับแล้วก็เราจะมาพูดถึงว่าทำไม ราคา ที่ทางสมาคมประกาศ กับราคาที่พ่อค้ามาซื้อหรือว่าโรงชำแหละมาซื้อ ทำไมมันถึงต่างกันนัก มันเกิดจากเหตุผลกลใด ครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการเลี้ยงหมูการค้าขาย ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งการขายหมู มันก็ขึ้นอยู่ที่อำนาจการต่อรองนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ราคาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแม้แต่อยู่จังหวัดเดียวกันอำเภอ แต่ละอำเภอก็ยังไม่เท่ากันนะครับมันขึ้นอยู่กับคนซื้อกับคนขายจริงๆในเรื่องนี้นะครับ แต่ส่วนทิศทางแนวโน้ม นะครับ ถ้าในมุมมองของผม แนวโน้ม ในเรื่องราคาหมู จากนี้ไปถึงปีใหม่ ก็มีโอกาสที่จะกระเถิบขึ้นนะครับทีละนิดทีละนิดหรือจะทรงตัว แต่ก็คงไม่น่าจะเกินแปดสิบบาทนะครับสูงสุดอ่ะเต็มที่น่าจะแปดสิบบาท นั่นคือราคาที่ประกาศนะครับแต่ราคาที่ซื้อกันจริงก็ น่าจะหกสิบอัพหกสิบบวกถึงเจ็ดสิบนะครับต้นๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ยังทราบข่าวมาว่าบางที่บางพื้นที่ก็ยังซื้อกันอยู่ห้าสิบนะฮะห้าสิบกว่าบาทซึ่งมันก็น่าเห็นใจ ทำไมถึงเขาถึงซื้อกันถูกกันจัง มันก็มีมาจากสาเหตุหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่ง เท่าที่ผม วิเคราะห์ ก็คือช่วงที่ผ่านมา หมูล้นตลาดใช่ไหมครับทั้งหมูนำเข้า หมูลักลอบ นะครับหมูเถื่อนพูดง่ายๆก็ล้นตลาดเจ้าใหญ่เขาก็ไม่มีที่ระบายส่งออกก็ไม่ได้เขาก็จะมาเก็บสต็อกแหละครับ ขายไม่ได้เขาก็มีทางออกสำหรับเจ้าใหญ่ก็คือเขาจะมา อัดเข้าตู้เย็นนะครับ นะครับอัดห้องเย็นไว้ แล้วก็เอามากระจาย แล้วก็มาแข่งกับ เขียงเล็กๆตาม พื้นที่แต่ละพื้นที่ ก็เลยทำให้ โรงชำแหละ ตามอำเภอตามจังหวัดต่างๆเนี่ย ก็กระดิกตัวยากลำบากเพราะขายของ ยากขึ้นนะครับนั่นก็คือเหตุผลและก็ปัจจัยปัจจัยหนึ่ง นะครับ อย่าคิดว่า หมู รายย่อยหมดไปแล้ว รายใหญ่จะขึ้นเอาขึ้นเอา มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับแต่ ต้องอีกสักพักนู่นแหละครับ หลังจากปีใหม่แล้วค่อยมาว่ากันนะครับน่าจะเขาน่าจะระบายออกหมดสำหรับเจ้าใหญ่นะ ส่วนเจ้าเล็กเราก็ น่าเห็นใจนะครับแม้แต่โรงชำแหละเองก็ยังบ่นๆกันมานะครับเขียงเองก็ไม่รู้จะไปขายยังไงเพราะว่าเจ้าใหญ่มาขายบางครั้งเขาก็มาดั้มราคากันเองนะครับ เจ้าใหญ่ดั้มราคากันเอง เปิดช็อปเปิดอะไรมา ขายก็ถูกกว่า เขียงบ้านๆเราจะไปขายแข่งเขาก็ไม่ได้นะครับ ที่ไหนก็ เป็นอย่างนั้นแหละครับ ของถูกมีอยู่ที่ไหนคนซื้อก็ต้องวิ่งเข้าไปหาของถูกใช่ไหมครับ นี่ก็คือปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาหมู ทำไมว่าคนซื้อเขียงซื้อทำไมถึงซื้อถูก มันก็เป็นผลกระทบไปทุกๆส่วนนั่นแหละครับ อย่าว่าแต่เราคนเลี้ยงเลย แม้แต่คนขายเอง ก็บ่นกันออดแอดเคยขายได้วันละสี่ตัวห้าตัว หกตัวก็เหลือวันละไม่กี่ตัวนะครับ จะซื้อแพงไป ก็ขายราคาสูงไม่ได้ เพราะว่าช็อปใหญ่ๆห้างร้านที่เขามาเปิด เขาขายถูกกว่าเรา โดยเฉพาะคนซื้อนะครับ เห็นถูกที่ไหนก็เข้าไปหาที่นั่นแหละ ครับแม้แต่ตัวเราเองนะครับ ของถูกเราก็ชอบใช่ไหมครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าผมมอง ไปข้างหน้า ช่วงปีใหม่นี้ก็คงจะยังไม่ ไม่แพงจนเกินไปนะครับสำหรับราคาหมูหน้าฟาร์มหน้าคอกเรา ส่วนถ้าจะถามว่าขาดทุนกันหรือยังสำหรับรายย่อย มีทั้งขาดทุนและไม่ขาดทุน นะครับ แต่ที่แน่ก็คือขาดทุนกันแหละครับ ที่ว่าไม่ขาดทุนก็เพราะไม่มีทุนที่จะลง นะครับ ก็อย่าถือสานะครับพูดขำๆก็คือจริงๆแล้วมันไม่มีทุนที่จะมาหมุนมันก็ขาดมันมันก็ไม่ขาดทุนครับแต่มันหมดทุนนะครับไม่ถือว่าขาดทุนแต่ถือว่าหมดทุนเลยทีเดียวบางท่านบางเจ้านะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่ยังเลี้ยงอยู่นะครับ โดยเฉพาะรายย่อยอย่างเราเนี่ยต้องใจเย็นครับต้องใจเย็น ทางไหนที่จะพอเอาตัวรอดได้ก็ หามาทำนะครับแม้แต่หาลดต้นทุนครับ ถ้าจะพูดถึงอาหารลดต้นทุนตอนนี้วัตถุดิบก็เพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ น่าห่วงมากแม้แต่ มันที่จะมาหมักยีสต์กากมันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าตัวแล้วนะ ช่วงนี้นะครับ ทุกอย่างก็แพงต้นทุนก็สูงขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย ครับพูดมาถึงตรงจุดนี้แล้วก็ คงจะ พูดอะไรต่ออีกไม่ได้อีกแล้วล่ะครับมันจุกนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับฟังและก็รับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้มาพูดคุยกันในโอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขออำนวยพรให้อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนะครับจงประสบผลสำเร็จนะครับ อย่าเพิ่งขาดทุนจนหมดทุนเลย ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ จะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม